ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะข่าวโซเชียลในมือนี้ค่ะจะพาไปที่แคลิฟอร์เนียค่ะโดยประชาชนได้แตกตื่นฮือฮาหลังจากพบปลาพญานาคขนาดยาวกว่า5 เมตร เมื่อวันที่ 15 ตุลาคมที่ผ่านมาเว็บไซต์ Daily Mail ของอังกฤษรายงานว่ามีผู้พบซากปลาพญานาคหรือออฟิศปลาทะเลน้ำลึกที่มีขนาดยาวถึง 5 เมตรขณะดำน้ำตื้นนอกชายฝั่งทางตอนใต้ของรัฐแคลิฟอร์เนียและขนาดที่ใหญ่ของมันจึงต้องใส่คนซอยร่วมกันแล้ว 15 คนกว่าจะนำปลาพญานาคตัวนี้ขึ้นมาจากน้ำได้สำเร็จโดยคาดว่าสาเหตุที่ปลาตัวนี้ตายนั้นน่าจะเป็นจากสาเหตุธรรมชาติทางด้านผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าบ่เคยเห็นปลาตัวใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเพราะปลาพญานาคหรือออฟิศเป็นปลาทะเลที่อาศัยอยู่ในเขตน้ำลึกกว่า 3,000 ฟุตหรือ 914 เมตรหากโตเต็มที่อาจมีความยาวถึง 15 เมตรซึ่งโอกาสที่จะพบเห็นนั้นยากหลาย เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอนอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน